สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่กันก็คือตุ๊กตาหมี มันมีตัวเท้านะคะเป็นสีนี้ แล้วก็มีตัวเป็นตัวสีนี้ สีน้ำตาลอ่อน เท้าก็จะสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตาก็สีดำเสมอจมูกเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีโบตรงคอด้วยสีเหลืองนะคะ หูก็สีเหมือนเท้าเลยค่ะ เราจะมาลองใช้กับอันนี้ดู เดี๋ยวขอใช้ตัวนี้กับเอานี้ก่อน อันนี้ก็จมูกสีชมพูนะคะ ตาก็สีดำเสมอ แต่ว่าตา ตานี่นะคะ ตา นี่จะมีตัวนี้ด้วย แล้วก็สีดำนะคะ ตัวก็จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ แล้วก็ข้างในคือสีขาว สามารถเอามาใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู นี่ไง สามารถเอามาใส่ได้นะคะ นี่คนก็ใส่ได้ ตุ๊กตาก็ใส่ได้ เดี๋ยวน้องไอจะลองใส่ให้ตุ๊กตาดูนะคะ โอเค มาใส่ให้ตุ๊กตากันเลย นี่ก็ใส่ให้ตุ๊กตาเลยนะคะ นี่ สวยไหม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องไอนะคะ บ๊ายบาย ใครที่ชอบนะคะ